สวัสดีครับ วันนี้ Biztalk Gadget ก็จะมายกโรงหนังมาไว้ที่บ้านคุณผู้ชมกันเลยครับ กับเจ้า Wanbo Mozart หนึ่ง นะครับ ก็เป็น โปรเจคเตอร์นี่นะครับ ตัวแรกที่ผมได้มีโอกาสมา รีวิวกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ให้มาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมาลงรายละเอียดว่าเจ้า Wanbo Mozart หนึ่ง ตัวนี้นะครับ สเปคที่เป็นจุดเด่นของมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วมันเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เรามาเริ่มต้นกันที่จุดเด่นของเจ้า Wanbo Mozart หนึ่ง ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มต้นจากตัวดีไซน์นะครับ ทรง cube นะครับนี่นะฮะเป็นค่อนข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมเกือบเกือบจะจัตุรัสเลยนะครับ ดูรอบๆนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดู นะฮะ ฮึบ นะครับ หนักนิดนึงนะฮะก็ดีไซน์เนี่ยดูพรีเมียมทีเดียวนะครับก็ แต่จะว่าไปเนี่ยมันดูไม่ค่อยเหมือนทรงโปรเจคเตอร์เท่าไหร่ มันค่อนข้างที่จะเหมือนกับลำโพงตั้งโต๊ะนะครับ จากที่ดูทรงแล้วเนี่ยเหมือนพวกลำโพงตั้งโต๊ะพรีเมียมนะฮะตัวนี้เนี่ยซึ่งการที่รูปทรงมันดูกระทัดรัดแบบนี้มันจะทำให้ไม่ค่อยที่จะเปลืองพื้นที่ในการวางเท่าไหร่ ก็ถ้าเราเคยเห็นโปรเจคเตอร์ทั่วไปนะครับ มันก็จะเป็นทรงแบนๆใช่ไหมครับเราก็นอกจากจะแบนๆแล้วเนี่ยฐานก็จะกว้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องเตรียมพื้นที่สำหรับการจัดวางค่อนข้างเยอะทีเดียว ส่วนน้ำหนักนะครับตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลกรัม ถือว่าโอเคครับไม่ได้หนักมากจนแบกไม่ไหวนะครับ เคลื่อนย้ายได้ยังถือว่าผู้หญิงเนี่ยยังยกที่จะเคลื่อนย้ายไปวางในที่ต่างๆได้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยการฉายภาพเนี่ยต้องบอกว่ามันมีขนาดใหญ่ได้สูงสุดเท่ากับจอทีวี หนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้วเลยนะครับ ซึ่งความละเอียดเนี่ยก็นี่นะครับเป็น auto focus หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ส่วนความสว่างภาพเนี่ยสูงถึง เก้าร้อย เอ เอ็น เอส ไอ นะครับ เก้าร้อย เอ เอ็น เอส ไอ เนี่ยหมายความว่ายังไง หมายความว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้ห้องเราเนี่ยมันมืดสุดๆเนี่ยก็สามารถที่จะฉายแล้วก็มีความคมชัดได้ทีเดียวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก็จะไปดูกันตอนที่ผมไปทดลองใช้งานกันนะครับสำหรับด้านหลังเนี่ยก็ให้พอร์ตมา หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ ยู เอส บี Type A สอง พอร์ตนะครับตัวนี้แล้วก็อันนี้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เชื่อมต่อกับพวกคอมพิวเตอร์หรือว่าแท็บเล็ตได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเสียบสายแล้วก็เอาหน้าจอจากคอมพิวเตอร์เนี่ยขึ้นไปที่ตัวโปรเจคเตอร์ได้เลย ส่วนหูฟัง สามจุดห้า เนี่ยก็เผื่อใครเนี่ยที่อยากจะต่อหูฟังจากโปรเจคเตอร์เนี่ยเพื่อที่จะแบบว่าฟังเสียงส่วนตัวไม่ต้องเปิดเสียงดังรบกวนใครเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ผมต้องบอกว่าโปรเจคเตอร์ทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเอาไว้ฉายภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงมันจะไม่ค่อยดีมาก แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับลำโพงครับผม ซึ่งจากการที่ผมได้ทดลองแล้วผมต้องบอกว่าลำโพงมัน เสียงคุณภาพของเสียงมันเนี่ยออกมาค่อนข้างดีทีเดียวครับแล้วก็ดังมากๆด้วย ต้องบอกว่าผมต้องเบาเสียงเลยนะครับตอนรีวิวเนี่ยเพราะว่าเกรงใจข้างบ้านนะครับ เดี๋ยวเขาจะว่าเอานะครับว่าเปิดดังมากๆนะฮะเอาละครับมาดูกันที่รีโมทกันบ้างนะครับ ก็สำหรับเจ้ารีโมทตัวนี้เนี่ยมันก็เอาไว้ควบคุมทุกอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่เนี่ยครับเปิดปิดนะฮะหรือว่าจะใช้เป็นแบบเมาส์ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบพวกขึ้นลงซ้ายขวานะครับ เวลาเราเลื่อนตัว เมนูต่างๆนะครับ ก็จะใช้ตรงนี้ตรงปุ่มกลางเนี่ยก็เป็นปุ่มโอเคนะฮะก็เนี่ยครับพวกย้อนกลับย้อนไปย้อนมาอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็คือปุ่ม back ไปเรื่อยๆ เพิ่มลดเสียงนะครับทำได้เราหรือว่าจะ mute เสียงมาก็ทำได้นะครับ ผ่าน เจ้ารีโมทตัวเดียว ก็เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการทดสอบการใช้งานของเจ้า Wanbo Mozart หนึ่ง อันนี้เลยนะครับ ก็หลังจากที่เราเปิดเครื่องมานะครับ เราก็จะเห็นว่าหน้าตาการจัดวางไอคอนของมันเนี่ยเหมือนกับสมาร์ททีวีเลยนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะไม่มีก็แค่ทีวีดิจิตอลช่องมาตรฐานนะครับสำหรับการใช้งานครั้งแรกของเจ้าตัวนี้ เอาจริงๆก็คือมันไม่ได้ต่างกับการตั้งค่าสมาร์ทโฟนที่ซื้อมาใหม่เท่าไหร่ครับ เพราะว่าด้วยความที่มันใช้ Android เนี่ย คนที่ใช้สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต Android ทั่วไปเนี่ย การเปิดใช้งานครั้งแรกของเจ้า Wanbo ตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ไม่ยากเลยครับ ส่วนที่น่าจะยากที่สุดก็คือการตั้งค่าหน้าจอครับ ซึ่งใครที่วางตรงๆเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าภาพมันก็ฉายไปตรงๆนะครับ แต่ว่าบางบ้านเนี่ยมันไม่มีที่วางนะสิครับ หรือว่าบางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้ plan ที่จะวางโปรเจคเตอร์ตั้งแต่แรก เลยต้องไปวางเฉียงๆนิดนึงอย่างที่ผมทดสอบให้ดูนะครับ ผมก็วางไว้ทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็มันก็จะต้องใช้การปรับหน้าจอให้มันตรงกับผนังห้องหน่อยหนึ่ง แต่ว่าเจ้าตัวนี้มันก็ค่อนข้างฉลาดระดับหนึ่งเลยครับ เพราะว่ามันจะมีระบบ auto focus เนี่ยทำให้ระยะวางระหว่างโปรเจคเตอร์กับผนังเนี่ยมันจะคำนวณให้ แล้วมันก็จะทำให้ภาพชัดได้โดยอัตโนมัติ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีอัลกอริทึมเนี่ยที่จะปรับภาพให้มันอยู่ตรงกลางเสมอนะครับ แต่เอาจริงๆจากการที่ผมทดลองแล้วเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเราก็จะต้องมานั่งปรับเองอีกนิดนึงนะครับผม เพราะว่ามันก็จะมีแบบมุมบางจุดอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะยังไม่ได้ตรงกับที่เราต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ออกแบบการเซตค่า keystone มาให้ทำให้เราเนี่ยกดตั้งค่าได้ง่ายมากๆครับ ส่วนพวกแอปพลิเคชันนะครับ ถ้าเราจะดาวน์โหลดเพิ่มเติมเนี่ยด้วยความที่มันใช้ Android นะครับ พวกแอปดูหนังหรือว่าดูคลิปอย่าง YouTube Netflix เอช บี โอ Go Disney Plus หรือว่า Amazon Prime อะไรพวกนี้หรือว่าจะเป็นของทางค่ายจีนเนี่ยก็มีให้โหลดหมดเลยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันใช้ Android มันก็มาพร้อมกับ Play Store นะครับที่เป็นในส่วนของ Android ที วี นะครับผมเอาละครับเรามาดูตัวอย่างเวลาเราเปิดหนังหรือเปิด YouTube จริงๆ กันเลยดีกว่า แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าห้องที่ผมทดสอบเนี่ยมีหน้ากว้างประมาณ สาม เมตรนะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่ามันจอใหญ่มากจริงๆนะครับผม
俺死んでる。トグロ。いいけどね。
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวเจ้า Wanbo Mozart หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวหลังจากการที่ผมทดสอบที่บ้านตัวเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณภาพของมันเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวนะครับผม เพราะถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะลองดันจอไปให้ใหญ่สุดๆเลยเนี่ยมันก็ยังชัดอยู่นะครับ ส่วนเสียงเนี่ยถ้าห้องไม่กว้างมากเนี่ยก็ต้องบอกว่าเปิดนิดเดียวนี่ก็ลั่นแล้วนะครับ ผมยังแบบว่าต้องเบาๆเลยนะเปิดแค่ประมาณ หก หรือถึง แปด เท่านั้นเองนะครับในห้องนอนของผมเนี่ยแต่ก็ยังมีจุดสังเกตนะครับเรื่องเสียงเนี่ยด้วยความที่ว่ามันไม่ใช่ทีวี ปกติเราดูทีวีเนี่ยเสียงมันก็จะออกมาจากด้านหน้าแบบนี้ใช่ไหมครับออกมาที่เราแต่พอเป็นโปรเจคเตอร์เนี่ยมันต้องวางไอ้ตัวเนี้ยให้มันฉายก็คือว่ามันอาจจะอยู่หลังเรานะฮะถ้าเราอยากจะได้จอใหญ่ๆเนี่ยอาจจะอยู่บนหัวเราอะไรเงี้ยหรืออยู่ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเสียงเนี่ยโอเคคุณภาพดี แต่ว่าเวลาเอาไว้ด้านข้างเนี่ยเสียงมันก็จะออกมาจากด้านเดียว อย่างเช่นด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ยมันก็จะทำให้เราอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะซื้อไปทำที่บ้านให้เป็นโรงหนังเนี่ยก็อาจจะต้องดูจุดตั้งไว้ให้ดีก่อนนะครับผมอีกจุดสังเกตหนึ่งก็คือเจ้าปลั๊กนะครับนี่นะครับปลั๊กที่มันให้มา ประเด็นก็คือว่ามันค่อนข้างสั้นไปนิดนึงครับอาจจะต้องต่อรางปลั๊กมาใกล้ๆจุดที่จะเสียบนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาให้มาแค่นี้ครับสำหรับราคาที่เปิดตัวมาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนตัวผมก็มองว่ามันไม่แพงนักนะครับสำหรับคุณภาพระดับนี้แล้วก็มันทำได้ระดับนี้เนี่ยโดยที่เราไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มอีกเลยนะฮะแล้วคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกเราได้นะครับตามช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับผมแล้วกลับมาพบกันใหม่กับการรีวิวสินค้าที่น่าสนใจนะครับสำหรับวันนี้ผมแสบทรงกฎต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ